เธอฉันให้เธอ20,000ของกางเกงตัวใหม่ให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ขอบใจ
คุณลูกค้าคะ คือเงินที่ให้มามันเยอะเกินไปอะค่ะ จริงๆแล้วกางเกงนี้ตัวละ500เองค่ะ นี่หนูคืนเงินให้ค่ะ
ฮะ500เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่นามบัตรฉัน คราวหน้าฉันจะมาใหม่
ได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่แกโง่หรือเปล่าเนี่ย ไปเก็บเงินทำไมแค่500
ก็เขาให้มาตั้ง20,000กางเกงมันก็แค่500เองอะคืนไปก็ถูกแล้วไหม
แกนี่มันซื่อบื้อโง่สิ้นดีเลย นานๆทีเนี่ยจะมีลูกค้าโง่ๆแบบนี้โผล่มาสักคนนะทำไมไม่รีบคว้าโอกาสไว้ล่ะ แกอย่าลืมนะว่าร้านนี้เนี่ยเราสองคนเป็นหุ้นส่วนกัน แกไม่ได้เป็นเจ้าของคนเดียว
พวกแกหาร้านตัดชุดให้ฉันได้หรือยัง ถ้ายัง ไม่ต้องหาแล้วนะ ฉันเจอร้านที่ถูกใจละ เดี๋ยวฉันจัดการเอง แค่นี้แหละ
อ้าวคุณกงมาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เสื้อที่ผมสั่งจองไว้ยังเก็บไว้อยู่ไหมครับ
เก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณกง คุณกงเป็นลูกค้าเก่าใช่ไหมคะ ทางร้านของเราเนี่ยมีโปรโมชั่น2แถม1ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเชิญไปเลือกตัวอื่นด้านนั้นได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
แถมแถมแถมอยู่นั่นแหละ เปิดร้านมาเนี่ยไม่เอากำไรมั้ง ไม่อยากได้กำไรเลย
นี่ครับอีกสองตัวครับ
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ทั้งหมด 1,490 บาทค่ะ
แต่เจ้าของร้านบอกซื้อสองแถมหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
ร้านเราไม่มีโปรโมชั่นอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างฉันเป็นเจ้าของร้านก็ต้องฟังฉันสิคะ
ทำไมทำแบบนี้ครับ
เอ้า 1,490 บาทนี่มันถูกมากๆแล้วนะคะ รีบจ่ายมาเถอะค่ะ
งั้น ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เอาแล้วครับ
เอ้า ทำไมไม่เอาอ่ะ นี่มันราคาถูกที่สุดแล้วนะเว้ย เฮ้ย ไม่ซื้อก็แล้วแต่ อะไรวะ
อ้าวคุณกง จะกลับแล้วเหรอคะ ไม่มีตัวไหนถูกใจเลยเหรอคะ
หลอกลวงกันชัดๆ
เอาคุณพึ่งสวัสดีค่ะ วันนี้อยากได้ชุดไหนเป็นพิเศษไหมคะ ถามมุกได้นะ
คือว่าฉันอยากได้ชุดพื้นเมืองให้กับพนักงานของฉันสัก400ชุด งบประมาณ 500,000 บาท
400 ชุดเหรอคะ มุกเกรงว่าทางร้านของเราน่าจะ
คุณพึ่งคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ร้านเราไม่มีปัญหานะคะ400ชุดได้ค่ะ ร้านเราเนี่ยสต็อกแน่น
ดีเลยจ้ะ
งั้น เนื่องจากคุณพึ่งสั่งสินค้าล็อตใหญ่กับเรา งั้นเดี๋ยวมุกลดราคาให้นะคะ
ลดไม่ได้แล้วค่ะ ราคานี้ลดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ คือคุณพึ่งก็รู้ใช่ไหมคะว่าร้านเราเนี่ยเป็นแค่ร้านค้าเล็กๆเอง ถ้าเกิดว่าลดราคาไปแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่เหลือกำไรเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันเข้าใจ คิดราคาปกติได้เลย ไม่ต้องลดให้ฉันหรอก
ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นตกลงตามนี้นะ ฉันมีธุระต้องไปต่อ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอตัวนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
แกนี่มันโง่จริงๆเลยเนี่ย ฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแกแล้วเนี่ย เงินเดินเข้ามาแทนที่จะคว้าไว้ แต่ทำไมผลักออกไปแบบนี้อะ
แบม คุณพึ่งเขาอุตส่าห์มีน้ำใจสั่งสินค้าล็อตใหญ่กับเรานะ เราควรจะลดราคาให้เขาหน่อยสิ
ถ้าเกิดว่าลดราคาแล้วเนี่ย คนขาดทุนคือเรานะ แกก็รู้นี่ว่าต้นทุนเราราคาสูงแค่ไหนเนี่ย หรือว่าแกคิดว่าร้านเราเป็นบริษัทการกุศลแจกฟรีหรือไง
ก็ได้ แต่ว่าเขาสั่งตั้ง400ชุดเลยนะ สต็อกร้านเรามีไม่พอหรอก แกจะไปหาชุดพวกนั้นมาจากไหน
เดี๋ยวเรื่องนั้นเนี่ย ฉันจัดการเอง แกก็หุบปากไปซะ อย่าเสนออะไรอีก
แบม สินค้าที่คุณเพิ่งสั่งไว้เนี่ยเตรียมเสร็จหรือยัง
มีของคุณแบมมาส่งครับ
ขอบใจมาก
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ ฉันสั่งซื้อจากทางในเน็ตนะ ราคาถูกกว่าราคาปกติทั่วไปตั้ง3 เท่าเลยนะ
ฉันขอเช็คดูหน่อยนะ ทำไมเนื้อผ้ามันแปลกๆอะแบม เนื้อผ้าหยาบมากเลยอะที่คุณเพิ่งสั่งเนี่ยเขาสั่งแบบนุ่มไม่ใช่เหรอ ฉันดูไปดูมาแล้วเนี่ยคุณภาพแย่กว่าเสื้อผ้าตลาดนัดอีกนะ
โอ้ยใส่ได้ก็พอแล้วนะ มันไม่รู้หรอก
นี่แบม การทำธุรกิจเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความซื่อสัตย์ แกจะเอาของแบบนี้ส่งให้ลูกค้าเหรอ ฉันยอมไม่ได้หรอกนะเรื่องเนี้ย
แกอย่ามาวางท่าเป็นเจ้าของร้านนะ เงินส่วนใหญ่ที่เอาไปลงทุนซื้อเสื้อผ้าเนี่ยมันก็เป็นของฉัน ส่วนแกเนี่ย ถ้าให้พูดแบบว่าดูดีหน่อย แกก็เป็นหุ้นส่วน แต่ให้พูดตามตรงเนี่ย แกมันก็แค่พนักงานคนหนึ่งเท่านั้นแหละ แล้วเรื่องเนี่ยแกไม่มีสิทธิ์ออกเสียงด้วยจ้ะ
ฉันเป็นเพื่อนกับแกมาตั้งหลายปี แกคิดกับฉันแบบนี้เหรอ
ก็เราคุยกันเรื่องธุรกิจ แกมาคุยเรื่องมิตรภาพทำไมล่ะ นี่ ฉันมีให้แกเลือกอยู่สองทางนะ แกจะทำตามฉัน หรือไม่ แกก็ไสหัวออกไป แกเลือกเอา
เยี่ยมมาก ฉันได้ยินเธอชัดทุกถ้อยคำ
คุณพึ่งน่าจะเข้าใจผิดนะคะ คือว่ามุกอะค่ะ ชอบพูดจาเว่อร์ๆแบบนี้แหละค่ะ คือคุณพึ่งไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ
เข้าใจผิดกันเหรอ ฉันได้ยินชัดทุกคำว่าเธอกำลังโกงฉันด้วยการจะส่งสินค้าคุณภาพต่ำให้ฉัน แถมยังด่าเพื่อนร่วมงานอีกด้วยว่าเป็นแค่ลูกจ้าง เนี่ยเหรอ คนที่ทำธุรกิจร่วมกัน
นี่อย่ามาดูถูกฉันนะ เงินที่ลงทุนร้านนี้เนี่ย ครึ่งหนึ่งก็เป็นของฉัน ถ้าเกิดว่าไม่มีฉันเนี่ย ร้านกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ย จะได้เจอลูกค้าผู้ใหญ่แบบคุณเหรอ
เงินมันไม่ได้สำคัญทุกอย่างหรอกนะแบม การทำธุรกิจมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและความน่าเชื่อถือ ฉันทดสอบพวกเธอสองคนมาสักพักหนึ่งละ ฉันก็แค่อยากรู้ว่าใครคือคนที่คู่ควรจะร่วมงานกับฉัน
ก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วสิ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าฉันเนี่ยมีเงินแล้วก็มีเส้นสาย ส่วนมุกเนี่ยก็แค่เป็นคนซื่อบื้อที่ไม่รู้จักคว้าโอกาส
เงิน เส้นสายเหรอ แต่สิ่งที่เธอไม่มีก็คือความซื่อสัตย์ และนั่นก็คือสิ่งที่ฉันต้องการที่สุด
นี่คุณนุ้จะเลือกมันแทนฉันเหรอคะ เลือกคนที่เป็นพนักงานตัวเล็กๆที่ไม่สามารถโตไปมากกว่านี้เหรอคะ
ใช่ ฉันเลือกคนที่ไม่ขายศักดิ์ศรีเพื่อแลกเศษเงินเล็กๆน้อยๆแบบเธอไงแบม
พวกแกมันโง่ที่สุดเลยอะถ้าเกิดว่าไม่มีหัวคิดแบบฉันเนี่ย ร้านนี้ก็คงเจ๊งไปตั้งนานแล้ว
ฉันว่า ร้านนี้ถ้าไม่มีเธอ คงจะดูสะอาด แล้วก็ดูน่าเชื่อถือกว่าเยอะ มุก เธอไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะลงทุนทำเสื้อให้เธอเอง แต่ไม่ใช่ร้านนี้ ไม่ใช่ที่นี่ ขอแค่เธอยอมไปกับฉันก็พอ เพราะเธอคือคนที่คู่ควรกับฉัน
ไม่ได้นะคะ แล้วของที่สั่งมาล่ะคะ ใครจะรับผิดชอบ จะทำยังไง
เก่งไม่ใช่เหรอ มีสมองไม่ใช่เหรอ คิดเอาเองสิว่าเธอจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง ถ้าส่งสินค้าคุณภาพต่ำให้ฉัน ฉันต้องรับมันอย่างนั้นเหรอ ฉันมีคลิป ฉันบันทึกทุกอย่างไว้หมดแล้ว ถ้าคิดจะฟ้อง ก็เอา เจอกันที่ศาล เมื่อไหร่ก็ได้ ฉันพร้อมเสมอ มุก ไปกันเถอะ ไปที่ที่เหมาะกว่าเธอมากกว่านี้